กลับเข้าสู่รายการ @newvision ในช่วง Vision Talk Break สุดท้ายนะครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อตอนต้นรายการเราได้พูดถึงอุปกรณ์ ซึ่งได้ ช่วยให้คนรอดชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องอยู่กลางทะเลนะครับ และอุปกรณ์ที่ได้นำมาโชว์ให้กับคุณผู้ชมได้เห็นกันนี่ คือสินค้าที่ Made in Thailand เดี๋ยวเราจะมารู้จักกันนะครับว่าแล้วเขาทำกันอย่างไร แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อื่นใดอีกหรือไม่ คุณผู้ชมครับ ผมมีตัวเลขที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สถานการณ์ของ ทั่วโลกเลยนะครับ พบว่าการตกน้ำจมน้ำเป็นสาเหตุนำไปสู่การเสียชีวิตใน 10 อันดับแรกของกลุ่มเด็กนะครับ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีจำนวนการเสียชีวิตจากการจมน้ำตกน้ำปีละ 32,744 คนเฉลี่ยวันละ 90 คนนะครับสาเหตุจากการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเด็กไทยอายุต่ำกว่า 15 ปีก็คือการจมน้ำนะครับ เกือบครึ่งหนึ่งของเด็กที่จมน้ำเสียชีวิตนะครับร้อยละ 41% เพศชายมีอัตราการเสียชีวิตจากการจมน้ำสูงกว่าเพศหญิงประมาณ 2 เท่าตัวนะครับ แล้วก็เด็กมักจะจมน้ำเสียชีวิตพร้อมๆกันครั้งละหลายหลายคนนะครับ เรียกว่า 1 คนจมที่เหลือก็ลงไปช่วยลงไปช่วยทีนี้จมตายพร้อมกันหลายๆคน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอัตราการเสียชีวิตสูงที่สุดรองลงมาคือภาคกลางภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือนะครับ แหล่งน้ำที่เด็กเสียชีวิต ก็คือจาก แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ 49.9% รองลงมาก็คือสระว่ายน้ำ 5.4% และก็อ่างอาบน้ำร้อยละ 2.5% ทีเดียวครับคุณผู้ชมครับตัวเลขนี้ทำให้เรา รู้สึกว่าต้องสนใจแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ระมัดระวังกันอย่างเพียงพอ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีแหล่งน้ำเกิดขึ้นในที่ชุมชนของเรา เราต้องดูแลกันแล้วนะครับ และยังมี อัตราที่น่าสนใจไปกว่านี้อีกนะครับ ก็คือเรื่องของการรู้จักเรียนรู้หลักสูตรการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดนั้นปรากฏว่าเด็กไทยไม่ค่อยจะรู้กันเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ถือว่าตามมีตามเกิดกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ และวันนี้เราจะมาคุยกัน ภาพที่สักครู่นี้คุณผู้ชมได้เห็นก็คือการที่จะเอาตัวรอดได้ ถ้าจะมาถามผู้ที่ผลิตสินค้าเหล่านี้นะ จริงๆไม่คงผมเชื่อแน่ๆว่า ถ้าสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยก่อนที่จะมาถึงอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ย ทางด้านผู้ผลิตคิดว่าการช่วยเหลือตัวเองควรจะเริ่มต้นจากอุปกรณ์ใดก่อนครับ
ครับอุปกรณ์ที่ช่วยเหลือตัวเองเนี่ยจากของข้อมูลจากของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็พยายามจะรณรงค์ให้ความรู้อบรมนักเรียนโดยการที่จัดเป็นแคมป์เป็นค่าย ของทางกระทรวงเนี่ยท่านอาจจะแนะนำว่าเวลาเกิดมีเหตุฉุกเฉินหรือว่า ให้เตรียมอุปกรณ์เช่นพวกขวดน้ำ
ครับ
ซึ่งปิดฝาไว้แล้วก็โยนให้เพื่อน
ขวดลิตรนี่แหละอย่างที่เรากินกัน
ขวดลิตรใหญ่ๆนี่แหละฮะเพราะว่าตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเด็กสามารถจับแล้วกอดไว้ได้ก็สามารถที่จะพยุงตัวให้ไม่จมน้ำ
แต่ก็ต้องเอาน้ำออกก่อนไหม
ต้องเอาน้ำออกก่อนนะฮะเหมือนกับที่เราผลิตเสื้อ
ต้องเอาน้ำออกก่อนนะ
แจ็คเก็ตตอนที่น้ำท่วมใช่ไหมฮะคือพอที่จะช่วยตรงนั้นได้แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ที่ผมมีความเห็นก็คือว่าเราอาจจะใช้ขวดที่เป็น2ลิตรที่มีหูร้อย
ครับ
นะฮะหูที่เป็นหูหิ้วแบบขวดนมนะฮะ2ลิตรหรือ3 ลิตรอย่างเงี้ยเราผูกเชือกเข้าไปนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยพวก
ครับ
บ่อน้ำบึงตามต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
<coughs> ก็มีความเป็นไปได้ที่นักเรียนเด็กๆเนี่ยเขาจะไปเล่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา มีพวกอุปกรณ์คือขวดน้ำใหญ่ๆประมาณสัก 2-3 ลิตรผูกเชือกไว้เชือกอาจจะยาวสัก15เมตร20เมตรลักษณะยาวอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะ
ครับ
สอนเด็กเดี๋ยวว่ากรณีถ้าเห็นเพื่อนจมน้ำอย่าลงไปช่วยให้โยนขวดเนี้ยไปให้เพื่อนนะครับพอโยนขวดไปเนี้ยปุ๊บ
ครับ
เด็กอาจจะโยนไม่แม่นเรายังสาวเชือกสาวเอาขวดมาใหม่แล้วก็โยนไม่ต้องใช้หลายอันเพราะวันนี้อาจจะมีแค่ชิ้นเดียว
อ๋อ คือถ้าไม่ถึงก็หรือว่าโยนพลาดก็สาวกลับมาแล้วก็โยนกลับไปใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับแต่ว่าขวดน้ำนั้นควรจะเป็นขวดน้ำ2 ลิตรดีกว่า
ใหญ่ๆฮะที่มีหูที่สามารถผูกเชือกได้ครับและไม่หลุด
จริงๆครับ เหมือนการตีโป่งแบบอังสุมาลินไม่ได้ช่วยอะไร
ก็ถ้าเด็กเนี่ยได้รับการเขาเรียกว่า ฝึกสอนการเอาตัวรอดได้การตีโป่งหรือการทำตัวท่าปลาดาวอย่างรูปภาพที่ขึ้นโชว์เมื่อกี้นะฮะ
ครับ ครับ อืม ครับ
หรือว่าการที่ทำตัวเหมือนแม่ชีลอยน้ำทำตัวสบายๆหายใจลึกๆก็สามารถที่จะลอยตัวได้
ครับ ครับ
แต่ว่าระยะหนึ่งนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดคืออย่าตกใจแล้วเห็นเพื่อนตกน้ำห้ามลงไปช่วย
โอ้โอ้ยนี่
ห้ามลงไปช่วยเลย
ถ้าเกิดมันรอดมาเนี่ยมันด่าเราตายเลยไม่ช่วยอ่ะ
ไม่ได้ครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่กระทั่งว่าคนที่ช่วยเนี่ยว่ายน้ำเก่งก็ตามเพราะมีลักษณะถ้าคนเข้าคอร์สในการช่วยเหลือคนตกน้ำเนี่ย
ห้ามช่วย ครับ
เพื่อนที่จมน้ำเนี่ยจะกอดเราจมน้ำเสียชีวิตไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยคือมีสติ
ครับ
ถ้ามีเศษมีไม้มีขวดอะไรเนี่ยโยนให้เพื่อนได้โยนให้ไปก่อนถ้าไม่ได้จริงตะโกนขอความช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดนะครับโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ย
ครับ ไม่งั้นก็
ครับ
ตายหมู่ก็จะเกิดขึ้น
ใช่ฮะแล้วอุปกรณ์ง่ายๆบางอย่างควรจะมีอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ
ที่ไหนก็ได้ก็มีนกหวีดเนี่ยฮะ
ควรจะมี
ควรจะมีคือเด็กๆเนี่ยนกหวีดอย่างเงี้ยอาจจะชิ้นละสัก10
ครับ
บาท20 บาททั่วๆไป
ครับ
นะฮะ เป่าเรียกบอกผู้ใหญ่ว่าไปเล่นถ้ามีเหตุฉุกเฉินเนี่ยผู้ใหญ่ต้องบอกว่าให้เป่านกหวีดเรียก
อืม ครับ อืม
เพราะมันอาจได้ยินเป็นร้อยๆเมตร
คือมันจะดีกว่าตะโกนตะโกนบางทีเสียงรบกวนเยอะแยะแต่นกหวีดมันเสียงแหลม
ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
ครับเอาละครับทีนี้
ครับ
ในเมื่อเรามี แก้ปัญหากันฉุกเฉินไปก่อนขวดน้องขวดน้ำอะไรไปแต่ถ้าเกิดทางที่ดีควรจะมีอุปกรณ์ที่พร้อมแล้วก็มาตรฐานด้วย
ครับ ครับ
ทางด้านของบริษัทมัจฉานุทำอะไรบ้างครับ
ของเราเนี่ยก็จะมีเสื้อชูชีพเสื้อชูชีพเนี่ยถ้าแบ่งคร่าวๆเนี่ยจะมี2แบบนะครับจะมีแบบว่า
ครับ
inflatable ก็คือว่าเวลา เราจะใช้เนี่ย เราสามารถที่จะกระตุกเองหรือเมื่อเราตกไปในน้ำเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำงานกลางเอง
เดี๋ยวอันนี้ก็คือแบบที่ผมใส่อยู่
ใช่ครับแบบที่คุณหมอใส่
แบบที่ผมใส่มันมีความ แตกต่างจากให้มันลอยน้ำอย่างไร
คือความสามารถในการที่ลอยน้ำพยุงตัวเนี่ยเหมือนกัน
ครับ
คือต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าเสื้อที่เราเห็นที่ซื้อกันทั่วๆไปเนี่ยที่เวลาเราไปแคมปิ้งไป ดำน้ำดูปะการังพวกนั้นเขาเรียกว่า floating device ไม่ใช่
ครับ
life jacket สิ่งที่มันแตกต่างระหว่าง floating device กับ life jacket คือว่า floating device เนี่ยเวลาเราใส่เนี่ยเราลอยตัวตัวเนี่ยลอยได้ไม่จมเพียงแต่ว่าลักษณะการลอยของ
ครับ
floating device เนี่ย บางทีเนี่ยถ้าเราหมดสติเราอาจจะไป ลอย
หน้าคว่ำ
แบบหน้าคว่ำเราก็เสียชีวิตได้เหมือนกันแต่ลักษณะของ life jacket พวกนี้นะครับเวลาคุณลอยเนี่ยคุณจะลอยเงยหน้า 45 องศาลักษณะ
มันจะบังคับเลย
บังคับครับถ้าเราไม่มีสตินะ
ให้มันจะบังคับให้หน้าเราชี้ฟ้า
หงายขึ้นอย่างเดียวเพราะว่าลักษณะของตัวลอยที่อยู่ด้านท้ายทอยตัวนี้และด้านนี้จะมีการลอยที่มากกว่าด้านนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะจมแบบคว่ำหน้าคุณก็จะมาลอยท่านี้โดยปกติ
หงายขึ้น ครับ โอ้ โอ้ดีเลยโดยเฉพาะเด็กๆ
โดย อัตโนมัติ ใช่ครับเสื้อตัวนี้ก็จะเหมือนกัน
เอาละครับทีนี้มาถึงตัวนี้มีลูกเล่นอะไรบ้าง
ตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่าฉุกเฉินเราจะคิดว่าเราจะกระโดดลงน้ำแน่เราก็กระตุกเลยสามารถกระตุกได้เลยครับ
<laughs> อย่าเพิ่งบอกนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ให้ผมทำได้เลยใช่ไหม
ได้ครับผม
โอเคนะกระตุกต้องแรงแค่ไหนครับ
ฮะ ไม่ต้องแรงครับดึงลงมาธรรมดาฮะ
ดึงลงมาธรรมดา
ฮะ แค่นี้ครับ
โอ้โห
ไม่มีอะไรแล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดว่ากรณีเช่นใช้ไปแล้วลมมันน้อยแล้วก็เป่าได้
ครับ
หรือฉุกเฉินนะแก๊สอาจจะเคยใช้ไปแล้วฉุกเฉินเราจะให้มันพองอีกเราก็สามารถปล่อยออกมาตรงนี้ได้ตัวนี้ก็คือเป็นแถบสะท้อนแสงนะครับตัวนี้ถ้าเป็นสีเหลืองกลางวันก็จะมองเห็นชัดแล้วก็จะมีนกหวีดเป่าขอความช่วยเหลือ
ครับ
ฮะ
ตัวนี้ นะครับ มีนกหวีดเป่าอยู่ฝั่งนี้
ครับ
โอเคก็คือก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเราก็จะลอยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามีคนมาช่วยเหลือเรา
ครับผมฮะ ครับ
นะครับมีอีกหนึ่งแบบ
ฮะ
นะครับขอในแบบมา อยู่มาสาธิตกันหน่อย
อันนี้จะวิธีการใส่เนี่ยจะคาดที่เอวธรรมดาครับ
เดี๋ยวขอโอเคครับ
ครับ
ค่าที่เอวธรรมดา
คาดที่เอวธรรมดาพวกนั้นจะต้องเป็นเหมือนเสื้อแจ็คเก็ตใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้จะเป็นคาดเอวฮะเอาลอง
ครับ
ลักษณะตัวนี้ถ้าเกิดเวลากระตุกมาปุ๊บเนี่ย เราก็เอามาคล้องคออีกทีหนึ่งฮะ
อ๋อ แล้วทำไมมันแฟบๆล่ะครับ
ตัวนี้อาจจะ เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีนึงอาจจะเมื่อกี้เปิดใช่เมื่อกี้อาจจะเปิดเช็คตรงแก๊สแล้วขันไม่แน่นมันเลยรั่วตรงแก๊สนี้
จริงๆมันจะบวมใช่ไหมจริงๆมันจะบวมกว่านี้ อ๋อโอเคอันนี้เป็นตัวสาธิตเท่านั้น
ครับเป็นตัวสาธิต
นะครับอ๋อ เป็นความรู้ใหม่
คือเสื้อพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
อาจจะดูคล้ายๆกันนะฮะแต่ว่ามันไม่เหมือนกันอย่างพวกนี้ฮะลักษณะของ
ครับ
Welmark ตัวนี้ คือ Welmark ตัวนี้กว่าจะได้เนี่ยได้ยากมากอย่างของที่บริษัทเนี่ยต้องได้รับการรับรองเนี่ยทั้งจาก
ครับ
ABS อเมริกา NK ญี่ปุ่น DNV ของเนเธอร์แลนด์ GL เยอรมันลอย
ครับ
แล้วก็ของไทยก็ได้รับการรับรองจากกรมเจ้าท่าแล้วก็สมาคม
คือหมายถึงว่าก่อนจะได้
ต่างๆ พวก Wellmark เพราะ
โลโก้
Wellmark ตัวนี้จะสามารถที่จะขายที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ในโลกนี้ใช้ได้หมดถ้า
อืม
Wellmark เนี่ยเราสามารถส่งออกได้เลยที่ไหนก็ได้ใช้หมดครับอันนี้คือความสำคัญว่าเสื้อพวกนี้ทำไมราคาสูงกว่าอะไรพวกนี้เพราะว่า
ครับ ผมถามนิดนึงนะครับ
ฮะ
แบบพอคุณสราวุธพูดถึงเรื่องของการเหมือนกับเราได้ ISO มาจากแต่ละที่อะนะครับได้การันตีมาจากแต่ละที่เนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วตอนนี้
ครับ
Product ของมัจฉานุเนี่ยอยู่ใน range อยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ของโลก
อ๋อตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้เคยทำการวิเคราะห์เปรียบเทียบฮะแต่ว่า
ครับ
ใน Southeast Asia แล้วก็คงเป็นอันดับหนึ่งครับครั้บ
โอ ย
ครับ
โหได้สัมผัส Product ของอันดับหนึ่งของโลกน่าภูมิใจมากนะครับ มี เรื่องณเวลานี้นะครับความ ผมเชื่อแน่ๆว่าเรื่องของภัยพิบัติ
ครับ
แล้วก็ผมจำได้ว่าแล้วก็เพราะเรื่องของภัยพิบัตินี่แหละทำให้ผมแล้วก็คุณสราวุธได้มาเจอกัน
ครับ
แล้วนับจาก เรื่องของภัยพิบัติทางด้านของ คนไทยช่วยเหลือคนไทยเมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้นก็เลยกลายเป็นเรื่องทอล์กในหมู่โซเชียลมีเดียมากมายกันเลยทีเดียวขณะนี้คนไทยตื่นตัวแค่ไหนกับเรื่องของการที่จะเตรียมการป้องกันผมเชื่อแน่ๆว่าหลายคนเนี่ยเขาเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้กันในบ้านในคอนโดกันแล้วนะเพราะว่าอยู่คอนโดหรืออยู่บ้าน2ชั้น3ชั้นไม่รู้ว่าน้ำมันจะมาเมื่อไหร่กัน
ฮะ ครับ
การตื่นตัวคนไทยขนาดไหนครับ
คือตอนนี้เนี่ยเนื่องจากมี Facebook ด้วยเร็วมากก็มีการตื่นตัวที่จะหาอุปกรณ์พวกนี้ในกลุ่มคนก็ตื่นตัวมากแต่ว่ามันก็ยังไม่มากพอที่ผมมองนะเพราะว่าถ้าคุณไปดูสถิตินะฮะประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับที่17ของโลกซึ่ง
ครับ
อุทกภัยมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจอันดับที่17นะครับ
ครับ
แล้วถ้าดูที่ เปอร์เซ็นต์ของประชากร
ครับ
ซึ่งจะได้รับผลกระทบจาก ภัยพิบัติต่างๆเช่นน้ำท่วมภัยแล้งต่างๆเนี่ย
ครับ
คนไทยเนี่ยฮะ 70% ได้รับผลกระทบไม่ใช่น้อยๆนะฮะเกินครึ่งนะฮะ
อืม
70% เราก็มีโอกาสเพราะเราน่าจะอยู่ใน
ครับ
70% นั้นเหมือนกันเพราะเราไม่ได้อยู่บนดอย
ครับ
อยู่บนดอยเชียงใหม่ก็น้ำท่วมใช่ไหมฮะ
อ่า
นะฮะแล้วก็ ก็มีคนเตรียมมากขึ้นแต่ว่าบางทีคนไทยเนี่ยอาจจะรู้สึกเขินกับการที่จะใส่เสื้อแจ็คเก็ตพวกนี้ในการนั่งเรือ
ครับ
ใช่ไหมฮะยังมีข่าวหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเรือหางพานักเรียนไปดูศึกษาธรรมชาติ
ครับ
ปากอ่าวเนี่ย ล่มเสียชีวิตทั้งหมดเป็นน่าสูญเสียเพราะว่าเขาจะเป็นบุคลากรมาได้เนี่ยก่อนจะโตมาได้เนี่ย
ครับ ครับ
จะทำประโยชน์ได้เยอะไม่น่าที่จะมาต้องเสียชีวิตเพราะการจมน้ำ
คืออุตส่าห์ประคองชีวิตมาได้ตั้งนานมาเสียชีวิตแค่เนี้ย
ใช่ครับ
แหมบางครั้งเราก็แบบแหมเสียดายจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่กำลังเป็นอนาคตหรือว่าบุคลากรดีเด่นของชาติเป็นครูบาอาจารย์ก็ไปเสียชีวิตด้วย
ครับ ครับ
นะครับถามเรื่องของบริษัท
ครับ
บ้างขณะนี้ ได้ มีการสั่งออเดอร์มากน้อยแค่ไหนครับ
คือออเดอร์ตอนนี้ก็ยังเป็นลักษณะเรื่อยๆอยู่เพราะว่าบริษัทเราเนี่ยเพิ่งตั้งได้ประมาณสัก2ปี
ครับ
นะฮะอยู่ในระหว่าง2ปีเนี่ยปีแรกเนี่ยเราทำเรื่องของ certificate ทั้งหมดเลย
อืม
ที่อุปกรณ์พวกนี้คนอื่นเขาไม่กล้าทำเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยการที่จะได้รับ certificate แต่ละชิ้นเนี่ยยากแล้วมันก็มี running cost ตลอดเวลาแต่เราก็ต้องยอม
ครับ
certificate จะกี่ประเทศเพื่อที่จะได้ Well Mark ตัวนี้ที่ผมชี้ให้ดูนะฮะ
ครับครับ
ก็ต้องทำลักษณะแล้วตอนนี้ที่มีใช้ก็คือของเราเนี่ยส่งไปใช้ในกับเรือสินค้า
ครับ
นะฮะก็แถวนี้ก็มีเยอะมีเรือประมง
คือคือมันก็แลกกันกับการได้คำว่าสินค้าคุณภาพอ่ะไม่ใช่ว่าไปใช้แล้วเกิดรั่วกลางทางเกิดรั่วกลางทางรั่วมากๆเข้าเสียชื่อบริษัทเลย
ใช่ครับ ครับ
มันก็ยอมที่จะเสีย ช่วงแรกเสียเงินก้อนแรกทุ่มไปเพื่อที่จะได้
ครับ
certificate หลายๆหลายๆประเทศการันตีกลับมา
ครับผม ครับ
ครับ
อย่างล่าสุดนี้ก็วันนี้เพิ่งได้รับการ confirm จากบริษัทปตท.ฮะว่า ยินดีที่จะนำรายรับเราเนี่ยไปแทนรายรับซึ่งเป็นของต่างชาติที่ใช้อยู่ในแท่นขุดเจาะในกลางทะเลนะครับ
โอ้ ครับ
แล้วก็ยังมีหน่วยงานตอบรับอย่างเช่นของกองทัพเรือ
ครับ
พอไปคุยกับผู้ใหญ่ท่านก็บอกอ้าวอยู่นี่คนไทยสร้างได้แล้วเหรออะไรเงี้ยโอ้ทางกองทัพก็ยินดีสนับสนุนนะถ้าคนไทยสร้างใช่ไหมฮะทำไมเราต้องซื้อของต่างชาติในเมื่อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับการยอมรับได้
อื ม ครับ
Well Mark ส่งออกได้ทั่วโลกเหมือนกัน
ครับ แนวโน้ม การที่เราจะไปได้ไกลกว่านี้ มีเปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าบริษัทเรียกบริษัทไวกิ้งเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในการผลิตแพชูชีพช่วยชีวิต
ครับ
แต่คนไทยทำ material ของเราเนี่ยกับไวกิ้งเนี่ยก็พยายามพัฒนา แล้วผมก็พอทราบว่าทำยังไงผมก็มีเป้าหมายว่าอาจจะภายในสัก5ปี
ครับ
เราอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าไวกิ้งแต่ว่าคุณภาพของเราเนี่ยจะต้องสู้กับของไวกิ้งเบอร์หนึ่งของโลกได้
ไวกิ้งคนไทยทำแต่ในขณะเดียวกันของคนเราของเราเนี่ย มัจฉานุเนี่ยก็ของคนไทยทำ
ใช่ครับ
นะครับซึ่งไปมา Made in Thailand กันทั้งนั้นเลยนะครับแล้ว อนาคตการคาดการณ์เลยเนี่ยผมเชื่อแน่ๆว่าในวงประชุมหลายๆครั้งเนี่ยเราจะต้องพูดถึงภัยพิบัติเราได้เตรียมอุปกรณ์เหล่านี้สำหรับคนไทยด้วยกันยังไงครับ
ครับก็มีการวางแผนก็พยายามคุยผ่านทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบ้างบางส่วน
ครับ
เพราะว่าอย่างโรงงานเองก็อยู่ในว่าทดสอบว่าอุปกรณ์เราได้มาตรฐานอะไรอย่างไรบ้างนะครับในกรณีซึ่งเกิดการ น้ำท่วมฉับพลันเนี่ยบางทีเนี่ยคนไทยเนี่ยติดบ้านไม่ค่อยที่จะยอมหนีไปไหน
ไม่ยอมแน่
ถ้า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้บางทีเนี่ยแพพวกนี้มันไม่ได้ใช้ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง
ๆครับ
คือแพเนี่ยลูกหนึ่งใช้เป็น10ปี
เอาไปผูกติดบ้านก็ได้จะได้ไม่ต้องหนีไปไหนจากบ้าน
จริงๆอย่างเรียนตรงที่บ้านผมนี่มีแพชูชีพอยู่
อ๋อครับ
จริงๆว่าถ้าสุดท้ายเดี๋ยวบางทีเนี่ย รถถนนเนี่ยน้ำท่วมไปไม่ได้ผมก็มีแพชูชีพมีเรือลาก
อ๋อ
ไปที่อื่นคือดีสำหรับการ mobilize ว่ามีคนแก่มีเด็กเนี่ย
ครับ
ให้เขานั่งเรือหรือการที่จะย้ายขนเขาออกไปเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าคนแก่บางทีต้องนอนตัวเขาลุกลำบากจะปีนขึ้นปีนลงลำบาก
ครับ ครับ
พวกนี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วกรณีฉุกเฉินใช้แล้วปุ๊บเราก็สามารถที่จะพับเหมือนเดิมใช้ในคราวฉุกเฉินคราวต่อไปได้
ครับ
ผมยกตัวอย่างที่ประเทศอินเดียมีเมืองเมืองหนึ่งทางตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะเมืองนี้ปกติเป็นเมืองแล้ง
ครับ
วันดีคืนดีก็จะมีเหตุการณ์ประจำอาจจะทุก3ปี5ปีจะฝนตกหนักจนแบบท่วมทั้งเมือง
ครับ
ที่เมืองนี้มีรายรับประจำการประมาณ 3,000 ลูกพอเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินปุ๊บเขาก็จะส่งรายรับเนี่ยคุณมาอพยพชั่วคราวเพราะเหมือนน้ำท่วมภาคอีสานนะฮะ
ครับ
อาจจะท่วม3วัน5วันแต่ท่วมมากเลยท่วมแบบอยู่ไม่ได้ท่วม2เมตร
ครับ
แล้วภายในสัปดาห์หนึ่งน้ำก็จะแห้งไปเขาก็เก็บแพพวกนี้มาแพ็คเหมือนเดิม
ครับ
แล้วรอโอกาสช่วยเหลือต่อไปเพราะว่า
คือ อืม
คนจำนวนเยอะเขาไม่สามารถที่จะหาเรือไปใส่ได้คนเป็นร้อยๆเนี่ยเรือต้อง
ครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่บ้านเราก็ต้องเตรียมเนาะอาจจะทำเตรียมแจกไว้เลยนะ
ไม่มี ครับ
ก็ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นทุกชีวิตจะได้ปลอดภัย
ใช่ครับ
เอาละครับวันนี้รายการของเราต้องขอขอบคุณคุณสราวุธวรพัฒน์ทวีโชติผู้จัดการ ทั่วไปบริษัทมัจฉานุมารินไทยแลนด์จำกัดขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องของการดูแลตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับและผมเชื่อแน่ๆว่ามีหลากหลายวิธีบางครั้งเป็นวิธีที่ ประหยัดบางครั้งก็อาจจะต้องลงทุนกันบ้างแต่ว่าอย่างไรเสียชีวิตของเรามีค่าแน่ๆครับเราจะขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีครับ